ใช้สายตานะครับกวาดดูนะครับในเรื่องของการจัดบูธของเราด้วยครับขอบคุณมากครับจาซากัลลอฮุค็อยรอนยาซา ครับต่อไปนะครับเราจะมา ถึงสถาบันนะครับ โรงเรียนอัซซิกรอนะครับซึ่งเป็นอีกสถาบันหนึ่ง ที่อยู่ใน เขตจังหวัดนนทบุรีของเรานะครับบางบัวทองนะครับเป็นอีกสถาบันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า นักเรียนที่มานำเสนอเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในเรื่องใดนะครับเพราะอิสลามสากลเนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับอิสลามสากลนะครับ นักเรียนจะมุ่งเน้นไปในเรื่องใดซึ่งเราก็ให้คอนเซ็ปต์ไปกว้างๆนะครับวันนี้เรามีตัวแทนเดี๋ยวแนะนำชื่อนะครับแล้วก็
อาจารย์อิมครับ
ครับ
ในอิสลามิกชนเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าอิสลามคือศาสนา
การ หั
สากลแต่นี่ว่า
น
พี่น้องต่างศาสนิกเข้ามาดูหรือใครที่จะสนใจอิสลามเนี่ย เราจะนำเสนออย่างไรให้แมทกับ การนำเสนอบูธของเรานี่ว่า อิสลามคือศาสนาสากลอย่างแท้จริงเดี๋ยวแค่น้องๆ
ก็คือตอนนี้
เตรียมนำเสนอ
เราจะนำเสนอต่อสื่อ
ผ่านสื่อเลยนะฮะ
นะครับนักเรียนไม่ต้องนำเสนอต่อครู
นำเสนอต่อสื่อเลย
เชิญชวนทั้งอิสลามและคนที่ต่างศาสนิกได้เข้าใจในเรื่องของอิสลามสากลอย่างไรนักเรียนขอเชิญครับแนะนำตัวแล้วก็นักเรียนมองกล้องเลยนะครับ
นะครับ
present ให้กล้องเลย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุส
อัฮมัดชะอราวีแสงเราะห์มัดนะครับเป็นนักเรียนอัซซิกรอนะครับวันนี้หัวข้อของเรานะครับที่จะมานำเสนอให้ท่านพี่น้องรับทราบก็คือความสากลของอิสลามนะครับความสากลของอิสลามเนี่ยนะมัน กว้างมากแต่ว่าบูธของเราเนี่ยจะยกมา5ตัวอย่างด้วยกันครับประการแรกคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกนะครับพระเจ้าในที่นี้คือเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนครับไม่แบ่งแยกศาสนาไม่ได้แบ่งแยกเผ่าพันธุ์หรือว่ากลุ่มชนใดนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะชาวอาหรับนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นพระเจ้าของ ทุกๆคนบนโลกนี้นะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงมีความเมตตา ความกรุณาปราณีกับมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมนต์การสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงว่าในทุกๆการละหมาดของเราเนี่ยมีการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอนะครับ ประการที่สองต่อมาก็คืออัลกุรอานนะครับอัลกุรอานคืออะไรอัลกุรอานคือคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีเกียรติที่สุดณบนโลกดุนยานี้ คัมภีร์อัลกุรอานคือดุสตูรุนนัสคือรัฐธรรมนูญของมนุษยชาติและถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในอัลกุรอานเนี่ยถูกบรรจุลงมานะครับทุกๆสิ่งเนี่ยจะถูกบรรจุลงมายังอัลกุรอานในอัลกุรอานเนี่ยมีบอกไว้มากมายนะครับทุกๆเรื่องทุกๆราวอัลกุรอานจะมีบอกหมดนะครับ นะและบอกถึงความผาสุกทั้งในโลกนี้และโลกหน้าครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในซูเราะห์กอลัมว่าอินฮุวะอิลลาซิกรุลิลอาลามีนอัลกุรอานนั้นมิใช่หรือที่จะมาเป็นข้อตักเตือนให้แก่บรรดามนุษยชาติทั้งหมดนะครับประการต่อมานะครับกะบะห์นะครับกะบะห์คือสถานที่ที่มีเกียรติที่สุดนะครับในโลกดุนยานี้นะครับเป็นกิบลัตและเป็นความสิริมงคลให้กับมนุษย์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ในซูเราะห์อาลอิมรอนว่าอินนะอัวละบัยติวุดิอะลินนาซิลัลลซีบิบักกะตะมุบารอกะวะฮุดัลลิลอาลามีนนะแท้จริงบ้านหลังแรกที่ถูกตั้งขึ้นสำหรับมนุษย์ในที่นี้เนี่ยคือการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือบ้านที่มักกะฮ์ก็คืออัลกะบะห์นี่เองนะครับนะเป็นสถานที่ที่ถูกทำให้มีความเจริญนะครับและก็เป็นที่แนะนำแก่ประชาชาตินะครับต่อมา สี่นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นรอซูลแห่งสากลโลกนะครับถูกส่งมาเพื่อเป็นความเมตตายังมวลมนุษยชาตินะครับนะเป็นการชี้นำแนวทางให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์ว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนและเรามิได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดเพื่อเป็นความเมต พี่น้องกันไม่แตกแยกกันไม่มีความเหลื่อมล้ำกันเว้นแต่2ประการหนึ่งก็คือความตักวายำเกรงสองก็คือการปฏิบัติอามานที่ซอและห์
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในซูเราะห์อัลฮุจญะรอตว่า อินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแท้จริงผู้ที่มีเกียรติที่สุดณที่อัลลอฮ์นั้นคือผู้ที่มีความยำเกรงมากที่สุดนะครับ5ประการนี้นะครับเป็น ส่วนหนึ่งจากที่เรายกมาในคำว่าความเป็นสากลของศาสนาอิสลามครับผม
ครับผมยะซากัลลอฮุค็อยรอนยะซาครับ
ขอแทรกหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ
ครับเดี๋ยว เราก็อยากจะนำเสนอว่าในเรื่องฮิญาบใช่ไหมเดี๋ยวนักเรียนก็ชับนิดนึง
อันนี้หน่อยหนึ่งได้ไหมครับ โอเค
นะครับอีกเรื่องนึงน่าสนใจก็คือเรื่องของ
อ่า
ฮิญาบนะครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มุสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ผมนะครับนายอัรฮามบาเอนะครับนักเรียนโรงเรียนอัซซิกรอสนะครับ อันนี้เป็นสโลแกนหลักของโรงเรียนเรานะครับที่เราจะนำมาเสนอให้กับบุคคลที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามหรือต่างศาสนานะครับก็คือเข้ามาชมบูธเราอยากจะให้โฟกัสในเรื่องนี้นะครับก็คือว่าฮิญาบเป็นเครื่องแต่งกายของมุสลิมะที่ไม่ว่าคนที่เป็นอิสลามหรือไม่ใช่อิสลามมองดูก็รู้ว่านี่คือมุสลิมะผู้หญิงที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วมันเกี่ยวข้องกับ ความสากลยังไงเราอยากจะยกตัวอย่างของอันนี้ครับ ดูข้างบนครับ World Hijab Day หรือวันฮิญาบสากลซึ่งตรงกับวันที่1กุมภาของทุกๆปีซึ่งใกล้เข้ามาแล้วก็เหลืออีกประมาณ 3-4 วันครับก็จะตรงกับวันที่1กุมภาพอดีซึ่ง World Hijab Day นั้นถูกก่อตั้งด้วยใครถูกก่อตั้งด้วยกับคนนี้ครับนัสมาคานเป็นชาวบังกลาเทศแต่ว่าอพยพไปอยู่ในสหรัฐตั้งแต่เด็ก
มาชาอัลลอฮ์
ทำให้เธอนั้นเข้าไปเรียนในโรงเรียนคนเดียวที่สวมฮิญาบทำให้ถูกบูลลี่จากเพื่อนในโรงเรียนจากเพื่อนร่วมชั้นว่าเธอนั้นอ่ะคือนินจาบ้างคือผู้ก่อการร้ายบ้างทำให้เธอนั้นคิดที่จะส่งเสริมว่าให้รู้ว่าสิทธิเสรีภาพของคนเราที่จะใส่เสื้อผ้าอย่างไรก็เป็นสิทธิของเราแล้วก็จะตั้งวันนี้ขึ้นมาก็คือวันฮิญาบสากลริเริ่มครั้งแรกในปี 2013 ซึ่งเธอนะครับก็คือนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีมนุษย์ สตรีมุสลิมที่ต้องการให้คนทั่วไปเข้าถึงความสำคัญของฮิญาบไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะนับถือศาสนาใดก็ตามแล้วก็เริ่มแบ่งแยกผู้คนเพียงเพราะนับถือศาสนาที่แตกต่างดังที่เธอได้กล่าวไว้ว่านะครับ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันวันฮิญาบโลกมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเราต้องยืนหยัดและหยุดและพูดอย่างชัดเจนว่าผู้หญิงมีสิทธิที่จะเลือกสวมใส่สิ่งที่ต้องการสวมใส่ได้ทุกที่ทุกเวลาวันฮิญาบโลกเป็นงานที่เราควรภาคภูมิใจในการเฉลิมฉลอง ไม่ใช่เพียงเพื่อความอดทนทางศาสนาแต่เพื่อสิทธิสตรีทั่วโลก
มาชาอัลลอฮ์ครับนี่ก็เยอะครับผม
ตรงนี้นิดนึงนะครับว่า อันนี้เราอยากจะให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็มาหาคำตอบกับเราว่าแบบใด
มันคืออะไร
ที่ท่านจะเลือกอันนี้คือลูกอมที่อยู่ในเปลือกเพิ่งซื้อมาใหม่กับอีกอย่างหนึ่งลูกอมเหมือนกันแต่เป็นลูกอมที่เปื้อนแล้วก็มีมดขึ้นเปรียบเสมือนกับมุสลิมะที่สวมใส่ผ้าคลุมฮิญาบกับอีกคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่ามุสลิมะเหมือนกันแต่ไม่ได้สวมใส่ชุดที่ตรงตามศาสนบัญญัติแบบใดที่ทุกคนจะเลือกมาเป็นภรรยาในอนาคตครับ
ก็เข้ามาหาคำตอบได้ที่บูธของ
อัซซิกรอครับยังมีวันนี้1คืนแล้วก็พรุ่งนี้อีก1คืนนะครับมาร่วมงานกันได้
อัซิกรอ ครับผมแล้วก็งานเชิญชวนงานสถาบันด้วย
แล้วก็เชิญชวนงานของเราด้วยนะครับอัซซิกรอสัมพันธ์ครั้งที่24นะครับอาทิตย์หน้านี้เองก็คือใกล้ๆกันก็ต่อกันเลยครับก็ไป
ต่อกันเลยใช่ไหม ไปกันไปร่วมงานกัน
เชิญชวนกันได้ครับไปร่วมกันได้ครับมีกิจกรรมหลายอย่าง
แล้วก็เราจะเจอกันที่นี่ได้อีกพรุ่งนี้อีก
ได้พรุ่งนี้วันหนึ่งครับก็คือมากันได้
ครับผมอยากได้คำตอบเรื่องฮิญาบก็
มา
มาที่บูธ
ในซุ้มเราได้นะครับโอเคครับซัมแล้วครับ
ของอาซิกรอครับจะซากุมุลลอฮ์ฟารญะซาครับผมขอบคุณมากครับต่อไปนะครับ ก็